สวัสดีครับพบกับผมยุคลชนข่าวก่อนจะไปติดตามเขมรซัดกันเองนะครับมีสถานการณ์ล่าสุดที่ไทยกับกัมพูชาประชุม อาร์ บี ซี ในส่วนพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับมันคนละส่วนกับเวทีของกองทัพภาคที่สองที่มีพลโทบุญสินพาดกลางเนี่ยจะเป็นหัวหน้าทีมในการไปพูดคุยในส่วนของภาคสองอีสานใต้เราจะคุยกันวันที่ยี่สิบเจ็ดเลื่อนจากวันที่ยี่สิบเอ็ดไปเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับแต่สองวันที่ผ่านมาที่พูดถึง อาร์ บี ซี เนี่ยเป็นพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งแนวชายแดนของจังหวัดสระแก้วครับวันนี้มีข้อสรุปออกมาแต่ แม่คุณผู้ชมคือพูดตรงๆนะที่ผ่านมาเนี่ยผมยุคลชนข่าวนะครับผมไม่ไว้ใจผมไม่เชื่อใจฝ่ายของทหารเขมรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเราไปดูการประชุมในวันนี้นะครับที่นำไปโดยพลโทอมฤตบุญสุยาท่านเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งของประเทศไทยนะครับประชุมกับฝ่ายกัมพูชาได้ข้อสรุปเดิมนะครับสิบสามข้อยกมาจาก จี บี ซี คุณผู้ชมจำได้ไหมที่บอกว่าหยุดยิงห้ามปล่อยข่าวเฟกนิวห้ามเคลื่อนกำลังพลปรากฏว่าเป็นยังไง จี บี ซี เขมรแหกทุกกฎครับ แหกทุกกฎนะ จี บี ซี สิบสามข้อเอาโดรนมาบินจำได้ไหมครับมีการเคลื่อนกำลังพลยังคงมีการปล่อยข่าวเฟกนิวและยังคงวางทุ่นระเบิดเห็นไหม สิบสามข้อมันก็ทำไม่ได้ วันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกสามข้อครับที่ได้ข้อตกลงผมก็เลยไม่อยากจะเชื่อ ข้อหนึ่งบอกว่าไทยกับเขมรจะร่วมกัน จัดกำจัดทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมฟังแล้วผมไม่อยากจะเชื่อ นะแต่ก็ขอให้มันเป็นจริงนะครับสอง ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นความร่วมมือจะประสานแก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติแล้วก็แก๊งคอข้อสามเห็นชอบให้มีกลไกแก้ไขปัญหา ด้วยการจัดตั้งทีมทำงานร่วมกันนั่นก็ว่าไปนะผมย้ำนะ จี บี ซี สิบสาม ข้อก็ทำไม่ได้วันนี้เพิ่มมาอีกสามข้อโอ้โหเรื่องใหญ่เลยนะครับทั้งเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วก็ ปราบปรามแก๊งคอคุณผู้ชมว่าจะทำได้ไหม คุณผู้ชมเนี่ยเพราะอะไรอันนี้ผมแทรกข้อมูลให้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะผมเอาเรื่องแก๊งคอก่อน ยู เอ็น โอ ดี ซี ซึ่งเป็น สำนักงานของสหประชาชาตินะครับ เขารายงานออกมาเลยว่ากัมพูชาเป็นฐานใหญ่ของอาชญากรรมไซเบอร์ผลกำไรจากการทำธุรกิจกฎผิดกฎหมายเหล่านี้มีการจ่ายให้กับชนชั้นนำของกัมพูชา ปีละหกแสนล้านอ่ะ อาร์ บี ซี กองทัพภาคที่หนึ่งไปคุยบอกว่าเราจะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยกันอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่มันสร้างรายได้ให้กับเขมรปีละหกแสนล้าน ขอ อนุญาตไม่เชื่อด้วยความเคารพนะผมไม่เชื่อ ว่าจะปราบแก๊งคอเพราะมันเป็นรายได้ของฮุนเซนคุณผู้ชมชัดเจนไหม ชัดเจนนะครับแล้วที่บอกว่าจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันเนี่ย ในเอกสารรายงานต่ออนุสัญญาออตตาวา เขมรมี พี เอ็ม เอ็น ทู ไม่ต่ำกว่า สามพันเจ็ดร้อย ลูกนะครับ เอารายงานออตตาวานะ ไม่ต้องเก็บกู้เลยก็ได้ไม่ต้องเก็บทิ้งไว้นั่นเนี่ยแต่ช่วยไปเอาไอ้ สามพันเจ็ดร้อย ลูกที่มีอยู่ตอนนี้ไปทำลายได้ไหม เพราะว่า พี เอ็ม เอ็น ทู มันไม่ได้ผิดเฉพาะวางระเบิดนะครับแค่ครอบครองก็ผิดแล้ว เพราะฉะนั้น ด้วยความเคารพครับผมคิดว่า มันสวนทางกับข้อเท็จจริง ที่กัมพูชาจะให้ความร่วมมือในการจัดการเรื่องนี้เดี๋ยวก็รอติดตามข่าวกันต่อไปแต่ มัน มันไว้ใจไม่ได้พลโทบุญสินผมเชื่อท่านท่านบอกว่ากับกัมพูชาสถานการณ์ยังคง ห้าสิบ ห้าสิบ โอเคนะอันนี้ อาร์ บี ซี เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมรอติดตามในช่วงทันข่าวค่ำแล้วกันผมแค่เอามาเปิดหัวให้ได้รับทราบก่อน ทีนี้เพราะว่ายุคลชนข่าววันนี้งานผมเยอะคุณผู้ชมผมจะต้องพาคุณผู้ชมไปดูเขมรกัดกันเองเอ้ยไม่ใช่เขมรซัดกันเอง คุณผู้ชมจะได้เห็นคนกัมพูชาจะได้เห็นนี่เป็นทีวีเพื่อมนุษยธรรมครับ ยุคลชนข่าวเป็นรายการเพื่อมนุษยธรรมทำทั้งคนไทยทำทั้งคนกัมพูชาเพราะตอนนี้เผด็จการฮุนเซนจัดหนักจัดเต็มดูคลิปนี้ครับ นักข่าวคนนี้อยู่ช่อง ซี ซี เอ็น ที วี Daily News ครับ ลงพื้นที่มารายงานข่าวที่บ้านหนองจานน่ะบ้านหนองจานชาวนากับงูเห่าคุณผู้ชมจำผมไว้เลยเพราะเขมรลี้ภัยช่วงเขมรแดงเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็เนรคุณอยากจะยึดแผ่นดินของไทย ปรากฏว่านักข่าวคนนี้ก็ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านในพื้นที่ มันก็สัมภาษณ์เหมือนจะดีนะฮะแต่ฮุนเซนบอกว่าเอ็งทำให้ฉันดูแย่ เป็นไงอยากรู้ไหมล่าสุดนักข่าวโดนปลดแล้วนะครับร้องห่มร้องไห้ กลัวติดคุกแล้วนะ นักข่าวเนี่ยไปสัมภาษณ์ชาวบ้านคนหนึ่ง ฟังผมดีนะผมสรุปเลยแล้วกันนะครับ เออชาวบ้านนี่เล่าให้ฟังกันนะครับว่าทหารไทยนี่นะเข้ามายึดฐานของทหารเราแล้วก็ชาวบ้านของเราพวกเขาบุกเข้ามาแต่มีทหารของเขมรประจำการแค่สี่คนเองครับแล้วทหารเขมรมันก็ไม่กล้าสู้มันกลัวตายมันก็เลยยอมถอยออกไป นักข่าวก็เลยถามว่าแล้วเขาไม่ได้หมายถึงไทยนะเขาไม่ได้โจมตีใช่ไหมเขาแค่มาขับไล่ใช่ไหม ไอ้ชาวบ้านก็บอกว่าใช่นักไอ้ทหารไทยเนี่ยไม่ได้โจมตีไม่ได้ทำร้ายเราเลยเขาแค่มาขับไล่แล้วเขาก็เดินเข้ามาตั้งรั้วแล้ว ก็ไอ้ตั้งรั้วแล้วก็เอาเอาอะไรนะล้อยางรถยนต์อ่ะขวางกั้นทันทีนะครับนักข่าวก็เลยถามต่อ นักข่าวมันไอ้นี่เนี่ยนักข่าวไม่มีไม่มีไหวพริบนักข่าวถามว่าพวกไทยที่มันมาเนี่ยมันเก่งมากใช่ไหมปรากฏว่าชาวบ้านก็เลยชาวบ้านเขมรก็บอกว่าโอ้โหโคตรเก่งเลยอ่ะเก่งมากเลยมันใส่ชุดสีดำก็น่าจะเป็นตำรวจตชดแล้วก็พวกทหารพรานนักข่าวก็ถามต่อว่าแล้วระหว่างพวกตำรวจตระเวนชายแดนตชดกับทหารพรานเนี่ยกลุ่มไหนเก่งกว่ากันคนเขมรบอกโอ้โหมันเก่งสุดยอดเลยนะมันเก่งมากเลยนะจนทหารเราไม่กล้าสู้ทหารเราก็เลยทิ้งฐานหนีกลับไปเลยคุณผู้ชมครับมันพูดความจริงแต่ฮุน เซนไม่ชอบเพราะมันทำให้กองทัพดูแย่เพราะมันทำให้ไอ้ ภาพลักษณ์ของทหารเขมรเนี่ยดูแย่พอเป็นแบบนั้นปุ๊บนักข่าวคนนี้คุณผู้ชมครับก็โดนกองบกโดนช่องเนี่ยเรียกเข้าพบ แล้วก็สั่งปลดทันที เพราะมันไปรายงานความจริงแต่มันทำให้กองทัพเขมรเนี่ยมันดูแย่ที่ไม่กล้าสู้ทหารพรานของไทยวิ่งหนีหางจุกตูดแล้วคนที่เล่าก็คนเขมรนะครับ นะแต่มันซื่อไปหน่อยไงมันเล่าแล้วมันก็นำเสนอทั้งหมดทั้งมวลออกมาล่าสุดพอมันโดนไล่ออกว่ากันง่ายๆนะมันโดนไล่ออกมันก็เลยทำคลิปตัดพ้อออกมายกมือไหว้ร้องห่มร้องไห้นี่เผด็จการอย่างแท้จริงลองดูครับ
ប្រទេសជាតិប៉ុន្តែខ្ញុំដើម្បីបានព័ត៌មានពិតនឹងការងារប្រទេសជាតិរឿងរ៉ាវប្រទេសជាតិតែខ្ញុំបែរជាបាននៅរឿងតបស្នងបែបហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បងប្អូនណាទោះបីជាខ្ញុំលែងមានកាតនេះពាក់នៅលើអង្គក៏ដោយក៏ខ្ញុំនៅតែស្ម័គ្រចិត្តក្នុងនាមជាពលរដ្ឋម្នាក់ទៅលំអិតរឿងរ៉ាវមួយចំនួនជូនបងប្អូនដែរដើរដល់ដំណាក់កាលនេះបងប្អូនខ្ញុំមានតែផ្ដាំផ្ញើទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនទេមើលថែប្រពន្ធកូនខ្ញុំផងគ្រួសារខ្ញុំផងបាទពួកខ្ញុំលះបង់ទោះបីជាវាមិនមានការលះបង់អីធំទេក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំសូមសំណូមពរបងប្អូនប៉ុណ្ណឹង។
นี่ฮะคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยมันบอกว่าฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวเขมรด้วยนะช่วยดูแลภรรยากับลูกของผมด้วยเพราะลูกผมยังเล็กนะอันนี้สั่งเสียแล้วนะคุณผู้ชมเห็นไหมคือฝากดูแลลูกเมียครอบครัวผมด้วย โอ้โห นี่เป็นนักข่าวที่รายงานตามความจริงนะครับนะ ถ้ามีงานเขมรถ้าด่านเปิดเนี่ยมาอยู่กับผมไหมยุคลชนข่าวนะครับ <laughs> คุณผู้ชมครับโอ้โหรายงานความจริงยังโดนแบบนี้ดูเอาครับว่าเป็นเผด็จการขนาดไหน นะไปดูอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมก็คือ วันมรณาหรือว่าเลิฟนิยา ผมว่าชื่อเนี่ยมันเป็นนั่นแหละเป็นลางแล้วล่ะนะ นอกเหนือจากจะถูกจับข้อหายุยงเพราะนำเสนอทำให้กองทัพดูแย่เหมือนกันเลยก็คือตั้งคำถามอะ ว่าทหารเขมรตายกี่คน ก็เลยถูกดำเนินคดี ล่าสุดผลิตภัณฑ์ของเลิฟลิยาก็ถูกตรวจสอบบอกว่าพบสารปนเปื้อนเช่นปลอดแล้วก็สารตะกั่วโอ้โหอันนี้ยัดคดีนะจะมาตรวจสอบอะไรตอนนี้ แล้วทรัพย์สินเนี่ยก็อาจจะถูกยึดอายัดด้วยนะ เพราะล่าสุดเนี่ยมีรายงานเข้ามาจากพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมศรีหมุนีกษัตริย์ของกัมพูชา ถอดถอน บรรดาศักดิ์ออกนานะไม่ใช่ออกนา ไม่ใช่ออกยานะออกนาเหมือนไปไล่ไปนาไปสวนไปไล่นะคุณผู้ชมครับ ถอดถอนบรรดาศักดิ์เป็นที่เรียบร้อย เพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะ วันเดียวที่ไลฟ์สดถามว่าทหารกัมพูชาเป็นอย่างไรชีวิตตกต่ำถึงขนาดนี้ นักข่าวคนเมื่อสักครู่วันเดียวเท่านั้นที่รายงานความจริงที่บ้านหนองจานว่าทหารเขมรวิ่งหนีสู้ทหารไทยไม่ได้เพราะทหารพรานของไทยชุดสีดำนี่มันเก่งมากเลยอะ รายงานไปแบบนี้ นะ โดนปลดจากการเป็นนักข่าวแล้วก็บอกลาลูกบอกลาเมียแล้วนั่นน่ะ ดูครับคนกัมพูชาคุณจะใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เผด็จการแบบนี้เหรอ คนกัมพูชาจะได้ดิบได้ดีมีทางเดียวครับคือต้องเนรคุณประเทศไทย เนรคุณประเทศไทยแล้วก็ทำเหมือนมาลีอ่ะ เพราะจำได้ไหมเด็กคนนี้คุณผู้ชมไปดูเด็กคนนี้จำได้ไหมเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ย นักข่าวเนชั่นไปเจอชาวบ้านที่หนองจานเขาบอกว่าเด็กคนนี้เกิดที่ไทยนะครับเนี่ย เกิดที่ไทยเรียนหนังสือที่ไทย เพราะตอนนั้นในบ้านหนองจานกับไทยไอ้เขมรกับไทยปนกันไปหมดพื้นทงพื้นที่เพราะมันมันมาอยู่ตั้งแต่สมัยศูนย์อพยพเป็นหมู่บ้านชาวนากับงูเห่าคุณผู้ชม ปรากฏว่าเด็กคนนี้พูดภาษาไทยคล่องปลอเลยแล้วก็ด่าประเทศไทยเนี่ยแนวรั้วชี้ ล่าสุดได้รับมอบทุนการศึกษา ให้เรียนฟรีจนจบชั้นม หก เห็นไหมฮะ เรียนฟรีจนจบชั้นม หก เนี่ยมันต้องอย่างนี้ไง คือถ้าพูดความจริงเหมือนนักข่าวปลดพูดความจริงเหมือนเลิฟลิยาจับยัดคุก แต่ถ้าโจมตีประเทศไทยแล้วก็อวยฮุนเซนท่านก็จะได้รับการตอบแทนอันนี้เรียนฟรีแค่ม หก เหรอถ้าเป็นประเทศไทยนี่เขาให้เรียนฟรีนู่นน่ะนะจนจบปริญญาตรีเพราะปกติมาตรฐานของไทยเนี่ยม หก ก็เรียนฟรีอยู่แล้วเห็นไหมครับ นี่คือความเป็นจริงที่เขมรกันขณะนี้ ไปดูอีกคนหนึ่งอีกคลิปหนึ่ง เป็นสำนักข่าวจากเขมรภาคภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างมากเป็นทหารเขมรคนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับออกมาโชว์บัตรประจำตัวของทหาร แล้วก็ร้องไห้ครับคุณผู้ชมร้องไห้มีสื่อเขมรเอาไม้ไปจ่อปากกอดให้กำลังใจบอกผมไม่มีตังค์แล้วครับผมออกมาทำงานเพื่อประเทศชาติผมได้รับเงินเดือนถ้าตีเป็นเงินไทยก็สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาท เครื่องแบบรองทงรองเท้าผมก็หาซื้อเองนี่รถมอเตอร์ไซค์ผมก็เอามาจากบ้านเห็นไหมครับมันไม่ใช่รถทหารเนี่ยไหม นะครับปรากฏว่าวัยนี้พูดไปปุ๊บ มีคนแห่บริจาคเงินเข้าไปเป็นจำนวนมาก พอได้เงินปุ๊บปรากฏว่าทหารคนนี้มันหนีจากฐานไปตลาดซึ่งอยู่ห่างประมาณสี่สิบกิโลนะครับแล้วก็ไปช้อปปิ้งแล้วก็ไปขอรับเงินบริจาคในตลาดต่อ ล่าสุดโดนกองทัพกัมพูชาสั่งสอบสวนแล้วครับ อ่า เองทำให้ฮุนเซนดูแย่ใครก็ตามแต่ถ้าทำให้ฮุนเซนดูแย่ทำให้กองทัพดูอ่อนแอโดนหมด จำได้ไหมครับสมัยน้องทีอ่ะที่โพสต์บอกว่าทหารเขมรติดเหล้า มีโรคประจำตัวเป็นจำนวนมาก ทำให้กองทัพดูแย่ถูกสั่งออกจากรองผู้ราชการจังหวัดทันทีนะฮะทั้งๆที่ความเป็นจริงทหารเขมรออกมาขอรับเงินบริจาค คือถนัดอยู่แล้วเรื่องขอทานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เห็นปกติอยู่แล้วเพราะอะไรรู้ไหมครับเขาก็ต้องเอาตัวรอดไปก่อนเนี่ยไปดูคลิปต่อไปสิครับ ปัจจุบันนี้ทหารเขมรยังคงป่วยแล้วก็รักษาตัวเองเนี่ยนะครับไปตามยถากรรมตามป่าตามเขานอนเปลนะ คือไม่เป็นไข้มาลาเรียไม่เป็นไข้ป่าอันนี้ก็อาการไวรัสตับอักเสบบีอ่ะหรืออักเสบซีอ่ะตับมึงอักเสบเอ้ยตับมันอักเสบหมดแล้วอ่ะนะ ทรงแบบเนี้ยตัวเหลืองๆไข้สูงๆไม่มีแรง นะ ดูอ่อนแรงบางคนชัก เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องออกมาขอบริจาคหาเงินไปซื้อยาเองนี่อีกคลิปหนึ่งเห็นไหม Army Military Force เอามานำเสนอ อาการล่อแร่แล้ว เห็นไหมครับ อาการล่อแร่แล้ว โอ้โห ก็เลยไม่แปลกไงที่สมรังสีอดีตผู้นำฝ่ายค้านออกมาแฉล่าสุดบอกว่าทหารบาดเจ็บล้มตาย ไม่ได้มียารักษาที่ถูกต้องทันสมัย แต่ฮุนเซนเนี่ยรวย สามพัน ล้านดอลลาร์ กี่บาทอะแสนล้านบาท แสนล้านบาทรวยกว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนอีกนะ จีนประเทศเขาเจริญใหญ่โตมโหฬารกว่ากัมพูชามากมายก่ายกองประธานาธิบดียังจนกว่าฮุนเซนน่ะ ผมถึงบอกแล้ววันนี้ยุคลชนข่าวเป็นข่าวเพื่อมนุษยธรรมทำเพื่อทั้งเขมร แล้วก็ทำเพื่อทั้งประเทศไทย คุณเห็นหรือยัง ทำไมคุณถึงซื่อบื้ออยู่แบบนี้ ขออนุญาตพูดตามตรงนะครับ แล้วก็มาด่าผมมาด่าประเทศไทยเนี่ยอันนี้คือหวังดีมากๆเลยนะที่นำเสนอข่าวแบบนี้ เช่นเดียวกันครับกองกำลังบูรพาชุดเฉพาะกิจวันนี้ไปลาดตระเวน อยู่ที่ตำบลผ่านศึกไปเจอบุคคลต้องสงสัยไม่ต้องสงสัยละใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์สิบห้าคนเป็นชาวเขมร หลังจากเชื่อฮุนเซนเดินทางกลับประเทศนี้ก็ทอกลับมาอีกยกกันมาทั้งบ้านบอกไม่มีงานทำไม่มีรายได้ อดอยากจะอดตายอยู่แล้วไม่ได้นะครับตอนนี้เนี่ยเชื่อฮุนเซนรักฮุนเซนกลับไป ด่านยังไม่เปิดปิดหมด กลับไปกลับไป นี่คือความสมเพชเวทนาที่เกิดขึ้นนะ มาต่อกันอีกชุดข่าวหนึ่ง อะไรนะอะไรนะ ไมเคิลไมเคิลอัฟโรเหรอ ไมเคิลมาลีอัฟโรเหรอ ที่คนกัมพูชายกยอว่าเป็นวีรบุรุษเป็นเทพเจ้าเป็นผู้สื่อข่าวจากทำเนียบขาว มันมาหลอกหากินกับคนกัมพูชา แล้วก็มาหลอกอวยคนกัมพูชาล้วนๆเพราะอะไรรู้ไหม ล่าสุดพอมันมาสร้างเรื่องทำคลิปโจมตีใส่ร้ายประเทศไทยเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเว็บไซต์ของล็อบบี้ยิสไมเคิลอัลฟาโรหายไปแล้วครับ มันลบทิ้งไปแล้ว มันได้เงินได้ทองมันได้ชื่อเสียงจากประเทศกัมพูชา มันลบเว็บไซต์ของมันทิ้งไปเลยแล้วก็ไม่ได้ให้สาเหตุด้วย อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองล่าสุดนี่นี่ดูมันลบทิ้งเห็นไหม เห็นไหม มันได้เงินได้ทองไปแล้วเท่าไหร่จ้างมันมาเนี่ยนะครับในขณะที่นายแมทฮันซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวฟรานซ์ยี่สิบสี่ประจำประเทศไทยนี่เขาเป็นสำนักข่าวตัวจริงเสียงจริงแล้วก็เป็นประเทศฝรั่งเศสด้วยนะ คนกัมพูชาเนี่ยชอบฝรั่งเศสไม่ใช่เหรอ นักข่าวคนนี้ยืนยันครับว่า ไมเคิลเป็นนักต้มตุ๋น เรียกว่าเป็นสแกมเมอร์เลยอะ แล้วก็เรื่องราวที่ผ่านมาเหลวไหลสิ้นดีคนพวกนี้ไม่มีความน่าเชื่อถือมันเป็นเว็บไซต์ข่าวปลอม ความต้องการของไอ้ไมเคิลมารีอัฟโรเนี่ยก็คือ มันพยายามหยิบยกสถานการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวในชายแดนไทยกัมพูชามาเล่าเรื่องในสิ่งที่พวกเขาเห็นโดยมีเป้าหมายเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว อันนี้เหมือนกล่าวหาใช่ไหม ดูยุคนเนี่ย หูตาสว่าง มาดูนี่ เมื่อวานนี้สำนักข่าว เค บี เอ็น News ของกัมพูชา ไปสัมภาษณ์ไมเคิล เรื่องที่ไทยไปพบโทรศัพท์มือถือแล้วทหารเขมรกำลังสอนวางทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ปรากฏว่าไอ้ไมเคิลเนี่ยโทษนะมันนึกว่าคนเขมรโง่หรือยังไง มันบอกว่ามันไม่พอใจ และต้องการเชิญอีลอนมัสก์ ไปเกี่ยวอะไรกับอีลอนมัสก์ มหาเศรษฐีชาวอเมริกันผู้ก่อตั้งรถยนต์เทสลาให้มาลงทุนในประเทศกัมพูชา เพราะมือถือที่ผลิตในกัมพูชาเนี่ย มันทนทานมันแข็งแกร่งยิ่งกว่าไวเบรเนียมแข็งแกร่งเหลือเกิน คือมันพยายามจะบอกว่า มันประชดไทยอะว่าไม่ใช่มือถือของเขมร เพราะถ้าเป็นมือถือของเขมรจริงอะไรมันจะทนทานขนาดนั้นมันก็เลยบอกว่าเนี่ยจะเชิญอีลอนมัสก์นะ มาตั้งโรงงานทำมือถือที่ประเทศกัมพูชา คนกัมพูชาก็ดีใจกันยกใหญ่บอกโหอีลอนมัสก์จะมาเลยเหรอ เสียดายผมถุยไม่ได้นะผมอ่านข่าวออกทีวีอยู่คุณผู้ชมคือ มันมันหลอกพวกคุณน่ะ มันหลอกให้พวกคุณดีใจอ่ะ มันมือถือของกัมพูชาเนี่ยคนกัมพูชาก็รู้ว่ารุ่นนี้ประเทศกัมพูชาไม่มีมือถือผลิตเองใช้แบบนี้ ไอ้ไมเคิลมันก็หลอกในสิ่งที่คุณก็รู้ว่ามันหลอกอ่ะ ถึงเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกอ่ะ เพราะไอ้มือถือที่ว่านี่ผมไปดูมาแล้ว เป็นรุ่นเทคโนโปว่าหก ห้าจี สั่งซื้อเอานะ Lazada นะ Shopee ก็ได้ รุ่นหนึ่งก็ เจ็ดแปดพันนะนะตัวท็อปประมาณ เก้าพัน กว่า สายเอ่อสายและ stream เกมเหรอ gamer gaming อ่ะเขาชอบเพราะรุ่นนี้แบตมันอึด ไอ้ที่มันอยู่ในป่าแล้วมันไม่ค่อยดับมันอยู่นานๆเนี่ยแบตมันอึด มันไม่เป็นมือถือเขมรที่ไหนอ่ะของจีน เห็นไหมแล้วไอ้ไมเคิลก็ไปหลอกคนเขมรบอกเดี๋ยวจะเชิญอีลอนมัสอีลอนมัสใช่เหรอ เดี๋ยวก็โดนัลด์ทรัมป์เดี๋ยวก็อีลอนมัสนะ มาดูข่าวทหารเขมรใส่ชุดสงครามชีวะ สงครามชีวะนะ เดินหลอนจัดนะหาว่าไทยจะปล่อยแก๊สพิษระวังนะจะเป็น heat stroke นะ <laughs> แดดมันร้อน สงครามแก๊สพิษอะไรนั่นน่ะ และทหารเขมรอีกคนหนึ่งคุณผู้ชม แบกหัวปีปืน อาร์ พี จี ลายสักเต็มตัวไหนอะมาลีมาลีบอกเลิกโกหกมาลีจะไม่โกหกแล้วใช่ไหม ไหนอะไหนบอกว่าทหารเขมรไม่มีคนสักลาย อันนี้ไม่ใช่ทหารเขมรเหรือมันสักลายเต็มตัวนั่นน่ะเห็นยัง เพราะนั้นตั้งแต่ อาร์ บี อาร์ บี ซี นะไม่ใช่ อาร์ พี จี ที่ประชุมกันตกลงสิบสามบวกอีกสามข้อและอะไรต่อมีอะไรเนี่ยผู้ผู้ชมเห็นข่าวทั้งหมดที่ยุคคนมาให้ดูยัง เชื่อได้สักอย่างที่ไหนล่ะ เชื่อได้สักอย่างที่ไหน โอเคนะฮะ เสียดายเวลายุคลชนข่าวหมดพอดีนะฮะ